สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp นะครับ Modify นะครับเป็นรุ่น MC-3600 VZ นะครับ ตัว 3600 VZ ของ Modify นะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะนะครับ รุ่นเก่าก็จะมีลงท้ายด้วย MK นะครับ ประมาณว่า MK นี่แหละนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ MKII นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวหน้าเครื่องจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นตัวหน้าเครื่องก็จะเป็นสีทองทองออกเหลืองๆนี่นะครับ ตัวใหม่เป็นแบบนี้นะครับ สเปคเท่ากันนะครับ สเปคเท่ากันเลยนะครับ ในส่วนของราคามือแรกนะครับตัว MK 3600 VZ เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 18,000 ถึง 22,000นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ส่วนราคามือ 2 ก็จะอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 นะครับ 8,000 8,500 9,000 นะครับ 10,000 แล้วแต่สภาพนะครับ ในส่วนตัวรุ่น MC นะครับ 3600 VZ นะครับ เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็จะมีแต่ 3600 VZ นะครับ MKII นะครับนี่นะครับ MKII หรือ MK11 แล้วแต่คนเรียกนะครับจะเป็น Power Amp Class H นะครับหม้อแปลงเทอรอยนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ สเปคก็จะอยู่ที่ถ้าขับข้างละดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ 800 วัตต์นะครับ ถ้าขับข้างละดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ 800 วัตต์นะครับ ถ้าขับข้างละ 2 ดอกนะครับ จะได้อยู่ที่ข้างละ 1,300 วัตต์นะครับ ถ้าขับข้างละ 2 ดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ 1,300 วัตต์ครับ ถ้าเอาไปขับข้างละ 4 ดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ 1,900 วัตต์ต่อข้างนะครับ ขับข้างละ 4 ดอกนะครับ จะได้อยู่ที่ข้างละ 1,900 วัตต์ต่อข้างนะครับ ก็สามารถขับเบสได้ไหมนะครับ ขับได้นะครับ ข้างละ 2 นะครับ ดอกกำลังวัตต์ไม่สูงมากก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนตัวแอดมินว่าสเปคก็เท่าๆประมาณ C 2002 L 2004 นั่นแหละนะครับ สเปคก็จะประมาณนั้นนะครับส่วนตัวค่า damping factor ค่าสั่นสะเทือนของดอกลำโพงก็อยู่ที่ 400 นะครับ ค่า damping factor นะครับน้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ 27 นะครับ 27 กิโลกรัมเนาะ27 นะครับ 27/29 นะครับเขาเขียนมาแบบนี้นะครับ 27 นะครับ ถึง 29 กิโลกรัมประมาณนี้นะครับ ถ้าจะขับเบสแบบแน่นๆนะครับเล่นรุ่นตัว MC 5000 VZ ไปเลยนะครับ เพราะตัวนั้นกำลังวัตต์จะสูงนะครับ ในส่วนของ MC 1000 VZ กับ 2000 VZ มันจะเป็น class AB นะครับ แต่ถ้าเป็น 3600 แล้วก็ 5000 VZ นะจะเป็น class H นะครับผมนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจก็ลองหานะครับมาลองกันได้นะครับ ส่วนตัวแอดมินชอบไหมแอดมินก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ หน้าจอเสียบ่อย หน้าจอไม่สว่าง แต่ก็มันก็ใช้ได้นะ บางทีหน้าจอเสียเนี่ยใช้ได้ปกติ แต่หน้าจอเสียนะครับ จะเป็นข้อเสียของเขาเลยนะครับ นะครับมีหน้าจอเสียแต่ว่าจะไม่ส่งผลต่อเสียงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพังมานะครับ ก็ซ่อม ถ้าช่างไม่เก่งจริงก็ซ่อมไม่จบนะครับ จะต้องยกโมดูลนะครับ ยกเปลี่ยนโมดูลนะครับ ส่วนมากถ้าเข้าบริษัท แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า เพราะเลิกผลิตแล้ว ในส่วนของตัวลงท้ายด้วย MKII เนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีนะครับ อะไหล่สำรองอยู่นะครับผมนะ ก็อาจจะมีอะไหล่ไว้ service ลูกค้าอยู่นะครับ ส่วนตัวของมือแรกนะครับ ก็ อาจจะมีแค่ค้างสต็อกนะครับ อาจจะมีแค่ค้างสต็อกบางร้าน ส่วนมากก็น้อยนะครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ น้อยแล้วก็หายากนะครับ ในตัว 3,600 VZ นะครับ ถ้าจะเอาไปขับเบียดจริงๆ แนะนำเล่นตัว 5,000 ไปเลย ตัว 5,000 ก็ มือ 2 ก็ประมาณหมื่นต้นๆครับ ประมาณนั้นครับผม